กล้ามาทำอะไรวันนี้ เราจะมาทำเจ้านี่กันนะครับ คืออะไรเอ่ย นี่ก็คือ Fujimi cyclone นะครับ อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วทำไมมันอยู่ในสภาพอย่างนี้ล่ะ ไม่มีอะไรมากนะ กองปลวกแดกไปแล้วนะครับ กองปลวกแดกไปเป็นเวลานานมากแล้ว ก็เลยเนี่ยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างครบนะฮะ ยกเว้นกล่องนะจ๊ะ ก็ได้มาเป็นชาติแล้วนะ อย่างที่เคยเล่าไปนะฮะว่าหลานซื้อมาให้จากญี่ปุ่นนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ฟิกูอาร์ตไรเดอร์หนึ่งตาชมพูรุ่นกล่อง iPhone มาแล้วนะ เพราะนั้นเดี๋ยว มาทำสีไอ้เจ้านี่กัน ให้มันขี่ เริ่มตัดมาก็งานเข้าเลยครับ ตอนแรกก็คิดว่าด้วยความที่มันเป็นงานจากปี 2012 นะฮะ วิวัฒนาการมันไปถึงไหนถึงไหนแล้วเนาะ เราก็คิดว่า ก็น่าจะ ตัดทำสีประกอบได้เลยนะฮะ ก็เหมือนงานพลาทั่วไปอะนะ ปรากฏว่าไม่ได้นะครับ ด้วยความที่สีมันฉีดมาสีขาวอย่างเดียวนั่นแหละ มันก็จะมีเดือยเนี่ย มันค่อนข้างจะจุกกุดมากนะฮะ มันต้องกาวนะ เดือยแบบมันทำให้เรานึกถึงพวกงานทามิยาสมัยก่อนนะ อย่างพวกรถโฟล์กหรือว่าพวกรถ มินิออสตินอะไรอย่างนั้นนะฮะ คือเดือยมีไว้เพื่อให้ติดกาวไปอะเอาเดือยไปเฉยๆอะไม่อยู่นะฮะ ซึ่งบางจุดก็ไม่มีเดือยด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้ก็ดำเนินการตามนั้นเลยนะ สงสัยอยากจะเก็บความคลาสสิกเอาไว้ก็คือ บางจุดมีเดือยบางจุดไม่มีเดือยนะ ที่มีเดือยก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่หรอกก็ต้องกาวอยู่ดีนะครับผม มันทำให้เราไม่สามารถจะตัดทีเดียวแล้วก็ เอาไปทำสีได้นะ ต้องตัดไปทำไปนะฮะ ได้มาเท่านี้ก่อน มาเลย ไป เดี๋ยวเริ่มทำสีกัน Black Ghost ครับผม เพราะว่า โครงเฟรมมันเป็นสีดำนะฮะ ก็เลยเอา Black Ghost ลงไปเลยนะครับผมให้มันเป็นดำเงานะ มันจะได้ดูเหมือนโครงเหล็กทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พ่นให้ทั่วไปก่อน ตามด้วย Black Silver นะครับในส่วนของ ตัวเครื่องแล้วก็ โซ่ สเตอร์ลิงอะไรพวกนี้นะครับ พ่นไปพ่นไปพ่นไปให้มันเต็มๆนะฮะ สำหรับตัวเครื่องอันนี้ ผมไม่ได้บังนะฮะคือพ่นไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่ใส่ตัวถังเนี่ยมันจะมีตัวถังมาบังหมดนะฮะมันก็เลยแบบพ่นสีเงินไปเลยนะแล้วเดี๋ยวไอ้ตรงส่วนที่เป็นเฟรมโครงเหล็กเนี่ยเดี๋ยวผมเอาสีดำมาไล่เก็บงานอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจเพราะว่าเราแปะไปแล้วเราขี้เกียจแงะเราก็เลยพ่นอย่างนี้ไปเลย ในส่วนของตัวซี่ล้อนะฮะ อันนี้เราไปพ่นตรงแกนกลางมาแล้วนะเราก็เนี่ยนะฮะ มันมาอย่างนี้เลยเห็นไหมมันไม่มีเดือยไม่มีอะไรเลยแล้วคือวางไว้เฉยมันก็หลุดนะก็ต้องทากาวเนี่ยฮะ แล้วเพื่อจะแปะมันเข้าไปนะแล้วค่อยใส่ยางรัดนะคือเขาก็คงกะว่าพอประกบแล้วเอายางไปรัดแล้วมันคงอาศัยแรงบีบนะไม่ให้มันหลุดแต่ว่าก็ป้องกันความเสี่ยงนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่หรอกและนี่คือ weathering สีดำนะครับแล้วก็เอามาย้อมเนี่ย ให้มันเป็นคราบๆตามโซ่ตามเครื่องตามอะไรพวกนี้นะฮะเหมือนเดิมฮะก็แต้มๆเข้าไปนะแล้วเดี๋ยวรอมันแห้งเราค่อยมาเช็ดออกอีกที ตรงส่วนไหนที่มันแห้งแล้วเราก็เช็ดไปก่อนนะฮะแล้วก็ประกอบเลยนะฮะในขณะที่ตัวเครื่องยังไม่แห้งนะเราก็ประกอบอันนี้ไปก่อน นี่เห็นไหมเดือยมันเล็กมากนะคือขนาดว่าเอากาวหยดเนี่ยยังไม่ได้เลยเพราะเดี๋ยวมันเยิ้มนะฮะต้องเอาเข็มเนี่ยจิ้มป้ายจิ้มป้ายแล้วประกบนะ เครื่องแห้งก็เช็ดๆไปฮะเราจะได้มาประกอบกันต่อนะเนี่ยประกบใส่เข้าไป อยากจะบอกว่า จนมาถึงขั้นตอนตอนนี้นะฮะอันนี้ก็คือทำมาประมาณ1 วัน กว่าๆแล้วด้วยแหละเพราะว่าผมเริ่มมาตอนบ่ายของเมื่อวานนะฮะนี่เข้าสู่ช่วงเย็นแล้วแหละ ก็ได้ประมาณนี้ดูดิ นี่ ทั้งวันเป็นไง ทั้งวัน ได้มาแค่นี้โอ้ยอดเยี่ยม very good ไปต่อ นี่อันนี้เป็นส่วนของท่อนะครับมาเวลายังเหลือนะฮะฝายังสว่างอยู่ พ่นมันเข้าไปพ่นมันเข้าไป เหมือนเดิมครับอันนี้ตรงท่อมันจะเป็นสีดำเหมือนตัวเฟรมนะก็พ่นสีดำไปให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวมันจะมีในส่วนของปล่องท่อไอเสียเนี่ยก็เหมือนกันฮะก็ลอง black ghost ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำสีอื่นต่อนะครับ นี่คือ gunmetal ที่ผสมเองนะฮะ ก็เอามาพ่น รองพื้นนะครับไอ้ตรงที่เป็นปลายท่อไอเสียนะฮะ แล้วมันจะมีตรงที่เป็นไส้ในด้วยนะ พ่นไปให้หมดเลยจ้ะ แต่ว่าตรงไส้ในเราก็ใช้สีนี้เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตรงท่อเนี่ยมันจะต้องอมฟ้าๆนะ แล้วเดี๋ยวค่อยทำให้มันเป็นสี Candy Tone สีฟ้าๆซะอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ และนี่คือ Clear Blue Sky Blue ด้วยนะของสกาวนะครับ ก็ พ่นไปให้ทั่วฮะพ่นไปให้ทั่ว ไม่ต้องกลัวว่ามันจะสดนะ เพราะว่าพื้นมันอ่ะเป็น gunmetal นะ มันก็คือสีเงินแบบเข้มๆนะ อมดำๆเพราะนั้นคือเราพ่นอันนี้ไปอ่ะ มันก็จะไม่เป็นฟ้าสดนะ มันโดนเบรกโดยพื้นของมันอยู่แล้วอ่ะนะฮะ อ่ะเดี๋ยวพ่นไปให้เต็มก่อน อย่าลืมเทียบให้มันเท่ากันด้วยนะ มาต่อกันที่ Clear Blue นะครับผม อันนี้เราก็จะเอามาเหมือนแบบเติมน้ำหนักให้มันนะฮะ เดี๋ยวพ่นตรงที่มันเป็นข้อนะครับ ตรงข้อตรงกลางนะ ตรงปลายตรงโคนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็โฉบไปให้มันแบบสีมันขึ้นน้ำหนักเข้มขึ้นมาหน่อยหนึ่งอะไรอย่างงี้นะฮะ ดูมีมิติดูมีมิติ Black Ghost กลับมาอีกแล้ว ถามว่ากลับมาทำไม กลับมาพ่นตรงปลายท่อนะฮะ ให้มันเป็นเขม่าเหมือนแบบเหมือนรมดำอะไรอย่างนั้นนะ แค่นั้นเลย แค่นั้นจริงๆ มา อันไหนที่มันเสร็จแล้วแห้งแล้วก็มาประกอบ อันเนี้ยเนี่ยในรูปเนี่ยคือตอนนี้ผมต่อเฉยๆนะฮะ แต่ถามว่าอยู่ไหมก็ไม่อยู่หรอก เนี่ยไอตัวไส้ในของท่อมันเนี่ยนะฮะ เนี่ยตรงที่จะโยงเนี่ย มันก็แบบมันก็มีเดือยนะเหมือนจะอยู่ แต่มันก็ไม่อยู่อีกแหละ ก็ต้องค่อยๆประกบไปฮะเขาก็จะมีจุดยึดนะ ซึ่งจุดยึดก็เล็กๆนะ เราก็ต้องมาเล็งนะฮะ เอากาวจิ้มๆไปอย่างที่บอกว่า เอากาวหยดเลยไม่ได้เสี่ยงนะฮะ กลัวมันเยิ้มนะ มันเยิ้มมีปัญหาอีกเนี่ย ต้องจิ้มไป ติดมั่งไม่ติดมั่งก็ใช้เวลากันหน่อยนะฮะ บู๊กันน่าดูนะ กว่าจะติดตรงนี้ได้นะฮะ ในที่สุดนะครับ หลังจากใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวดเป็นระยะเวลายาวนาน แล้วก็หมดวันแล้วดูกันได้มาแล้วเนี่ย ได้มาแล้ว โอ้ย อยากจะกรี๊ด คิดถึงกระสอบทราย อยากจะมีกระสอบทรายไกลๆสักอันหนึ่ง มา ตัดที่เหลือต่อกันเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้ทำสีกันต่อนะฮะ หมดไปแล้วเนี่ย วันครึ่ง หมดไปแล้ว ได้มายังไม่ถึงครึ่งคันเลย ตัดเก็บไว้ ตัดเก็บไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต่อนะฮะ คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะต้องจบแล้วแหละนะ Max Silver กับเช้าวันใหม่ที่สดใสโสภีนะครับ อันนี้เราก็จะ พ่นในส่วน ที่เหลือนะฮะ ซึ่งมันก็จะมีสีเงินกับสีดำนะ ก็ต้องเลือกเอานะฮะ ก็ต้องบังเอานะ อันนี้ก็คือผมจัดสีเงินก่อนเลย แล้วเดี๋ยวค่อยไปบังสีเงินแล้วก็พ่นเป็น Black Ghost ทับอีกทีหนึ่งนะฮะ ในส่วนของ part ที่มันต้องเป็น ส่วนสีดำนะฮะ ตรงไหนที่เสร็จแล้วก็เอามาประกอบเหมือนเดิมจ้ะ ต่อเข้าไป ต่อเข้าไป อันนี้ก็ต้องใช้กาวช่วยเหมือนกันนะฮะ ไอ้ตะเกียบคู่หน้านะ ไม่งั้นเอาไม่อยู่นะฮะ ก็ใส่เข้าไปป๊าบ ไอ้ที่เห็นต่อเนี่ยกาวทั้งนั้น นี่นะฮะ ตอนแรกก็เห็นมีเดือยลึกก็ไม่ได้กาวอยู่ดี นี่ ขาเหยียบนะฮะ โอ้โห เล็งดีๆนะ คือไม่อยากใช้คำว่ามีเดือยเลย เหมือนมันจะไม่มีเดือยนะฮะหรือว่ามันมีแล้วเรามองไม่เห็นก็ไม่รู้นะ อาจจะเป็นเดือยล่องหนอะไรอย่างนี้นะฮะ เนี่ยต่อเข้าไป ก็ต้องใช้เวลาพักหนึ่งนะ จับช่วยพักหนึ่งนะ แล้วต้องเล็งดีๆนะ ไม่งั้นเบี้ยวด้วยนะ ต้องเล็งทุกมุมเลยนะฮะ เมื่อกี้ระหว่างที่ต่อ อีกฝั่งหนึ่งก็หลุดนะฮะ นิ้วเผลอไปโดนนะ หลุดง่ายเหลือเกินนะครับ โอ้โห เหนื่อย อ่ะ มา กับชิ้นที่เหลือนะฮะ มาถึงนี่ละ ตัวถังนะ ลองพื้นขาวไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ผสมสีนะฮะ เพื่อที่จะทำสีมันไม่ใช่ขาวนะ อย่างที่เคยเล่าไปในตอนเช็คเหลืองนะ นี่ผสมแล้ว คิดว่าใกล้เคียง คิดว่านะ ก็จัดเลยจ้ะ พ่นเข้าไป พ่นให้เต็มนะฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยเคลือบทับด้วย semi-gloss นะครับ และนี่ก็คือสีที่ใช้ผสมทั้งหมดนะ กว่าที่จะได้สีตัวถังมานะครับ ขาดอะไรไปก็ใส่ไป อันนี้เป็น Figuarts นะฮะ เอามาเทียบสีดูนะฮะ มาดูซิว่า คล้ายไหม ก็โอเค พอได้อยู่ ฮะ ไปต่อ นี่ decal นะครับ มันก็ต้องแปะนะ เพราะว่าตรงท้ายรถเขาไม่ได้ทำร่องทำอะไรมานะฮะ ก็โชคดีหน่อยที่ decal มันยังรู้สึกว่ามันยังใช้ได้นะยังดูใหม่อยู่นะเพราะว่าก็มีน้องที่เขาใช้เขามาทำนะก็คือมันเป็นของเก่าเหมือนกันนะแต่เขาบอก decal เขามันกรอบไปแล้วเสียใช้ไม่ได้นะก็อันนี้ยังโชคดี ที่ยังติดได้นะยังล่อนมายังแบบดูมีความหนืดๆอันนี้สีแดงนะครับที่จะเอามาทำ แถบด้านบนนะฮะเพราะว่าไม่อยากติด decal นะพอดูส่งแล้วมัน curve มันเยอะนะพอมันติดไปแล้วแบบมันกระดักกระเดออะไรอย่างงี้ก็เลยแบบพ่นๆไปให้มันจบๆไปนะ พ่นแค่ตรงนี้แหละครับไอ้ตรงข้างๆเนี่ยคือผมใช้ decal ติดหมดเลยนะ เนี่ยโลโก้อันนี้สำคัญเลยนะห้ามเสียเพราะให้มาพอดีมากนะ ครบตำแหน่งนะถ้าเสียไปอันนึงก็คือเจ๊งกระบงเลย นะด้านข้างก็นี่นะฮะตัดไป ตัดแปะไปตรงจุดนี้จะเป็น decal นะครับพอรู้สึกว่าโค้งมันเยอะนะแล้วก็แปะดูข้างๆมันก็ค่อนข้างเรียบนะไม่น่าไล่มากเท่าไหร่นะก็เลยเนี่ยใช้ตัดไป แล้วก็เอามาแปะนะฮะเล็งดีๆเล็งดีๆแล้วก็ค่อยๆไล่มันไปนะครับมันจะได้แบบสวยงามนะ ปัญหาของการแปะ decal อย่างนี้ก็คือว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราเล็งไม่ดีสองข้างมันจะไม่เท่ากันนะเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบพอแปะข้างแรกเลยเนี่ยอีกข้างนึงก็ต้องแบบเล็งให้มันดีๆนะให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุดนะจะได้แบบไม่ดูโดดมากเกินไปนะเวลาที่ถ่ายรูปหรือเวลาที่แบบเอามามองอะไรเงี้ยนะฮะ เนี่ยโลโก้ด้านข้างนะแปะเข้าไป ชื่นใจ แลดูใกล้เสร็จเนาะแลดูใกล้เสร็จ เหนื่อย เมื่อทำสีเคลือบอะไรครบหมดแล้วนะครับก็ได้เวลาประกอบ part สุดท้ายกันแล้ว เย่ อันนี้เป็นคอนโซลหน้านะครับคือเขาทำมาไม่มีเดือยนะฮะเขาก็คงคิดว่ามันคงจะหนีบอยู่นะจริงๆไม่อยู่เราก็ต้องแปะกาวไปนะฮะซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรนะมันมีมุมให้แอบนะ แต่ตรงไฟนี่ก็จะติดยากหน่อยไม่มีมุมนะนี่กระจกบนก็เหมือนกันนะก็ต้องติดนะครับไม่มีเดือยไม่มีอะไรให้เกาะเลยนะ ก็ต้องติดไป เราก็ไม่อยากแตะเยอะนะมันจะเห็นชัดนะเนี่ยระหว่างต่อเมื่อกี้ก็ขาที่พักเท้าก็หลุดอีกแล้ว เอ้ย อ่ะจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเนี่ยประกบอันนี้เข้าไปก็เสร็จแล้วอย่ามีอะไรหลุดออกมาอีกเลยนะขอร้องนะโอเคนะ สำหรับ Fujimi cyclone คันนี้นะครับ บอกตรงๆเลยว่า ไม่ปลื้มมากๆนะฮะ ด้วยความที่อย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกนะฮะมันคืองานของปี 2012 นะ แต่ว่าระบบการ ทำเดือยการประกอบการประกบอะไรพวกนี้มันเป็นแบบระบบเก่าหมดเลยนะฮะมันเป็นระบบต่อกาวทั้งนั้นเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นในชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีความแข็งแกร่งอะไรเลยนะไม่ว่าจะเป็นที่พักเท้าเกียร์เบรกคลัตช์แฮนด์สายเบรก พวกนี้นะฮะหรือแม้กระทั่งโช้คอะไรพวกนี้ท่อเองก็มีปัญหาค่อนข้างที่จะหลุดง่ายนะฮะ มีเดือยจุกกุดมาเพื่อให้แปะกาวเท่านั้นเองแต่ถามว่าทนไหมไม่ทนนะฮะไอเดือยที่ติดท่อเนี่ยเหมือนจะลึกแต่เอาจริงๆก็ไม่อยู่ด้วยความที่มันเล็กนะครับผม เรียกว่ากาว 95% ละกันนะจริงๆอยากจะให้ 99 เลยด้วยซ้ำไปนะฮะแต่ว่า บางจุดที่แบบ ผมทดลอง ไม่ติดกาว ก็พออยู่ แต่ก็อยู่ไม่ดีหรอกครับมันอยู่แล้วมันก็หลุดนะเรียกว่าโอ้โหต่อไปนี่โมโหมากรถคันแค่นี้ชิ้นส่วนน้อยมากนะชิ้นส่วนมีแค่หลักสิบนะไม่ถึง100ชิ้นนะแต่ว่าโอ้โหผมทำอยู่ประมาณเกือบ3วันนะ2วันกว่าๆเลยนะกว่าจะได้คันนี้ออกมานะฮะ เหนื่อยมากกินพลังงานชีวิตก็มากนะครับต้องระวังเยอะๆเลยนะ ยังดีที่แบบคันนี้เป็นของตัวเองมันคือบางอย่างมันปล่อยปละละเลยได้นะฮะถ้าเป็นของลูกค้าคงจะรู้สึกแย่กว่านี้นะครับคงอาจจะเหนื่อยกว่านี้นะ เหมือนจะดีแต่ว่าสุดท้ายแล้ว ผมสั่ง Battle Hopper ไปคันหนึ่งชะตากรรมมันยังไม่หมดนะครับยังมีให้เจอต่อไปอีก เอาเป็นเท่านี้ก่อนละกันใครมีความคิดเห็นยังไงหรือว่าใครเจอประสบการณ์ที่มันเลวร้ายขนาดไหน หรือว่าใครที่รู้สึกว่าโอเคนะเฮ้ยมันก็โอเคนะแกอะไรอย่างนี้เล่าให้กันฟังหน่อยอยากอ่านนะจ๊ะ ไปก่อนละจ้ะ บ๊ายบาย